เอาวันนี้มาร่วมงานอีกรอบ
โอเคค่ะ
<laughs> มาร่วมงานถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่เราชื่นชอบอะไรแบบนี้
ใช่ใช่ค่ะ
<laughs>
ก็ที่ Design Village รัชดานะคะ
เออ
ก็เป็น เรื่องดีสถานที่ที่เปิดใหม่ที่แบบว่าครบครบครันเลยนะคะ ไม่ว่าจะของข้าวของหวานหรือว่าจะร้านนั่งชิลสำหรับสาย L ที่ไม่ค่อยชอบเสียงดังอะไรอย่างงี้ก็
อืม
เรียกได้ว่าถูกใจแน่นอนสำหรับใครที่
<laughs>
ชอบอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
เอออาสงกรานต์จะถึงแล้วทั้งคู่มีแผนไปเที่ยวไปทำอะไรที่ไหนหรือเปล่าคะ
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลยเหรอ
อยู่บ้านสงกรานต์อยู่บ้าน
อืม ปกติก็อยู่บ้านอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะปกติไม่เล่นหนัง
เป็นคนไม่ชอบเล่นน้ำหรือยังไงลูก
เป็นไม่ชอบคนเยอะละกันค่ะใช่แต่ว่าแบบเขาเรียกอะไรอันนั้นน่าจะเยอะมากๆก็เลยไม่คิดว่าตัวเองน่าจะไม่ไหวใช่
อ๋อ อืม อืมก็เลยไม่อยากออกมาเจอคนเยอะ
ใช่ก็เลยอยู่บ้านดีกว่า
อยู่บ้านแล้วทำอะไร <laughs> เล่นเกม
เล่นเกม
อ๋อเล่นเกม
เราคือเล่นเกมวันสงกรานต์
เราเป็นสายเล่นเกมเลย
ใช่เล่นเกมเราสาดน้ำกันในเกม
อ่า
<laughs> อ๋อมีหรอสัตว์น้ำกันในเกม
ใช่ไม่มีหรอกหนูก็พูดไปเรื่อย
<laughs>
เป็นสงกรานต์ออนไลน์เลย
เรื่องของการออนไลน์
เอออะไรนี่แหละครับมีไหมครับ
ทำงานค่ะ
อืม
<laughs> ก็เป็นแบบว่า work งานเพลงค่ะ ใช่ ตอนนี้ก็กำลังทำอยู่หนึ่งเพลงที่ plan ไว้ว่าจะปล่อยพฤษภาแต่เดี๋ยวเราดูอีกทีนึงว่าพฤษภาจะได้ปล่อยจริงๆไหมถ้าไม่ได้ก็อาจจะช่วงมิถุนาอะไรอย่างงี้ค่ะ
เป็น
อืม
ใช่
เพลงแนวไหนคะ
เพลง น่ารักใสๆค่ะ
ยังคงสไตล์เดิมใช่ไหม
ยังคงใช่ค่ะยังคงสไตล์เดิมสไตล์สัจจังเองค่ะก็
อืม
ฝากติดตามไว้ก่อนเลยค่ะ YouTube สัจจังซิชาตอนนี้ปล่อยไปแล้วหนึ่งเพลงนะคะ ชื่อเพลงแพ้เธอนะคะร้องกับพี่ปินปินค่ะ ใช่
อืม
ค่ะ
คาดหวังกับผลงานใหม่นี้ยังไงบ้างคะ
ก็เอาจริงๆ หนูไม่ได้แบบคาดหวังสูงขนาดนั้นว่าแบบหุ้ยเพลงต้องแบบฮิตมากอะไรอย่างงี้ แต่ว่าหนูแค่รู้สึกว่าหนูทำเพราะหนูชอบเลยที่หลักๆเลยคือ
อ่าทำเพราะ passion ใช่ไหมสักจัง
ทำเพราะ passion ของตัวเองล้วนๆแล้วก็มีคนฟังหนูก็ happy ละแบบเออมี feedback ที่ดีหนูก็ happy มากๆแหละไม่จำเป็นต้องแบบเฮ้ยคนฟังเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยหนูไม่ได้แบบคาดหวังขนาดนั้น
อืมอย่างเพลงที่ปล่อยมาแฟนๆว่ายังไงบ้างผลตอบรับ
ก็ ด้วยความที่เป็นเพลงที่เคยปล่อยมาแล้ว เมื่อประมาณ6 ปีจากพี่ปินปินอะไรอย่างงี้ค่ะแล้ว
อ๋อ
ใช่ค่ะเป็น fan song ที่พี่ปินปินแต่งให้หนูเอง ใช่แล้วหนูก็แบบเออออกมาแล้วแล้วก็ได้
เออ
มีช่วงหนึ่งได้รู้จักกับพี่ปินปินเป็นการส่วนตัวด้วยอะไรอย่างงี้ว่าแบบเฮ้ยพี่ปินปินเป็นคนที่ทำเพลงให้แบบซีรีส์หลายๆค่ายอะไรอย่างเงี้ยเราเองก็แบบเออได้รู้จักกับพี่ปินปินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากร้องเพลงกับพี่ปินปินพี่ปินปินก็บอกว่าเอ้ยงั้นเอาเพลงนี้ไปร้องสิเอามาร้องด้วยกันอะไรอย่างงี้ก็เลยได้มาร้องกับพี่ปินปินก็เป็นอะไรที่
อืม
เออ feedback ก็ทุกคนก็แบบเฮ้ยทุกคนก็ย้อนกลับไปนึกถึงตอนนั้นว่าแบบสมัยเพลง
เมื่อ6 ปีก่อน
เมื่อ6 ปีก่อนค่ะ <laughs> ใช่
<laughs>
ใช่ค่ะ
เออก็ยังคงเดินหน้าทำเพลงต่อ
ใช่ค่ะ
เรื่อย
เดินหน้าทำเพลงต่อเรื่อยๆแล้วก็ <laughs> พอแบบเราแบบ passion เรามาทางนี้แต่เราก็ยังรับงานอื่นอยู่ด้วยก็จะมีความงานเยอะนิดนึงค่ะ
ๆเออ อย่างงานการแสดงกับงานเพลงเราชอบอะไรมากกว่ากันสักจัง
อุ้ยจริงๆมีคนจ้างหนูก็รับหมดค่ะจริงๆแล้วหนู <laughs> เราได้หมดจริงๆแต่ว่าถ้าส่วนตัวหนูเลยเคยชอบร้องเพลงมากๆค่ะชอบร้องเพลงมากกว่าอีเวนต์ร้องเพลงก็จ้างได้ค่ะแสดงงานแสดงก็จ้างได้เช่นกันค่ะ
อืม
งานแสดงก็เดี๋ยวมีให้เห็น เลยค่ะของทาง Idol Factory นะคะ เรื่องรักปากแข็งค่ะ ไปรับเชิญ
อืมเรื่องนี้เรามีการตั้งหวังแบบจุดหมายในอนาคตไหมว่าเราอยากจะแบบทำอะไรแบบจริงจังอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะ ทำอะไรแบบจริงจังเหรอคะ จริงๆหนูอยากแบบ ถ้าเอาแบบที่แบบว่าที่แบบไม่ได้ไปไกลมากก็คืออยากไปงาน Music Festival อยากขึ้น
อ๋อ
งาน Music Festival ค่ะ
อืมถ้ามีโอกาส
ถ้ามีโอกาสค่ะถ้ามีโอกาสอยากขึ้น
เอางานไหนที่เราอยากมากที่สุด
อุ้ย
งานระดับอ่ะเราในประเทศไทยก่อนงานไหนเออคิดว่างานไหน
โห ในประเทศไทยเหรอ อุ้ยหนูว่านักเราดูคนโคตรต้องหวัง Big Mountain อะไรอย่างงี้ป่ะคะ
เออ เออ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 เวทีกลางเลยเนาะเวทีใหญ่เลยเนาะ
ว้าใช่แต่ว่าถ้าแบบอุ้ยไม่ได้แบบใหญ่มากก็งาน Cat อะไรอย่างเงี้ย Cat Expo อะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ
อ่า ไอ้คนละคะ
แล้วตอน
งานเพลง
งาน
งานเพลงงาน
งานเพลง
ตอนนี้
ไม่มีค่ะแต่ว่า
<laughs> คือเล่นเกมแล้วเลย
เดินเก็บไม่ใช่ ก็ตอนนี้ก็ส่วนใหญ่ก็ที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันเป็นหลักๆก็น่าจะเป็นงานพวกพากย์เสียงค่ะใช่
อ่าอืมเป็นสิ่งที่เราชื่นชอบเลย
ใช่เป็น passion ของหนูเหมือนกันหนูก็ฝึกมาก็ประมาณ2-3
อืม
ปีแล้วแล้วก็พอตั้งแต่ออกจากวงก็ได้รับโอกาสในการพากย์เสียงก็เยอะอยู่ประมาณ 6 เรื่องก็รู้สึกว่าโอเคสำหรับหน้าใหม่
อืม อืม โอ้ เออ
เลยค่ะ
เออจริงๆเราอยากมีโอกาสที่จะกลับไปเป็นศิลปิน ไอดอลอีกรอบไหม
โอกาสจริงๆน่าไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะแต่ว่าที่อยากเป็นคืออยากลองแบบว่าแสดงอะไรสักเรื่องหนึ่งเพราะว่าแบบว่าก่อนที่จะเป็นไอดอลก็เคยเรียนการแสดงมาก่อนใช
เออ แสดง่ว่าเราเล่นได้ทุกบทบาท
ก็อาจจะต้องรื้อฟื้น นิดนึง
<laughs>
บทบาทไหนเราอยากเล่นสไตล์ไหนคะ
เออ
หนูว่าชอบละครพีเรียดมากค่ะ
โอ
โอ้ย้อนยุคอ้ย่างนี้เนาะผ้าไทย
ใช่ย้อนยุครู้สึก ถูกเพราะว่ารู้สึกแบบว่าความคิดในคนยุคนั้นค่อนข้างจะสุด
ใส่ชุดไทย
อ่า
โต่งทุกอย่างสุดโต่งหมดก็เลยคิดว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างท้าทายแบบคำพูดเราต้องพูดแบบให้ชัดถ้อยชัดคำแล้วก็ถ้าแบบเป็นผู้หญิงสมัยนั้นก็น่าจะต้องแบบ
อืม
อย่ามองหนูเลยนะคะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
เอออยากจะเล่นเป็นแบบแนวนี้เลยโดยเฉพาะ
ประมาณนั้นใช่
จริงๆก็มีงานเลยพวกซีรีส์หรืออย่างเงี้ยติดต่อมาหาเราบ้างไหม
ยังไม่มีเลยค่ะใช่ติดต่อ
ติดต่อติดต่อติดต่อ
เออติดต่อมา
ได้
ได้
ได้เนาะ
ติดต่อได้
ติดต่อได้เช่นกันค่ะ
<laughs> ติดต่อนี่ได้เช่นกัน
เออ
ติดต่อได้เช่นกันค่ะ
ค่ะ
ก็รอดูในอนาคตใช่ไหมอ่ะให้ทั้งคู่
สุดท้ายฝาก
ฝากผลงานดีกว่า
ผลงานฝากช่องทางติดตาม
ก็อันนี้ก่อนก็ได้ก็ช่องทางติดตามนะคะ Facebook ลาตาชินกระจ่างกิจแล้วก็ X Twitter เอ้ย X IG แล้วก็ Instagram นะคะ ชื่อรัฐทุยค่ะ พิมพ์แบบตรงนี้ โอเค
<laughs> มีให้ขึ้นให้ด้วยเหรอ
ก็สามารถใช่ก็สามารถติดตามพวกผลงานอะไรตามเพจหนูได้เลยค่ะ
โอเค
ถ้ามีหนูก็จะลงในเพจ Facebook หรือว่าหลาย ๆ ที่ตลอดเลยค่ะ ก็สามารถติดตามได้
มีชอบวาดภาพด้วยใช่ไหม
อ๋อใช่ค่ะ
ใช่ใช่เออสามารถซื้อสามารถอะไรได้ไหม
สามารถก็รอหนูเปิดอีกรอบรอทำรอบนี้ให้เสร็จ
เออเออเออ
เอ้
ก่อน
เออ
ย
<laughs> ได้ค่ะใช่
เออถ้าใครสนใจ
ใครสนใจก็จะมาติดต่อในเพจต่างๆของหนูได้หนูก็จะมีลงงานเรื่อยๆแบบพวกแบบคอมมิชชั่นหรือว่าแบบว่าในอนาคตก็อาจจะมีแบบเป็น
อ่า
photobook อะไรประมาณนี้อยากทำแต่รอผอมก่อน
อืม
เอ้ เราทำได้
อ่ะซาจังค่ะซาจังฝากยัง
ก็ ตอนนี้นะคะฝากเพลงแพ้เธอนะคะ ทางช่อง YouTube ซัจจังซิชานะคะ แล้วก็ ปีนี้นะคะน่าจะได้ดูนะคะซีรีส์รักปากแข็งนะคะ ฝากน้องครีมคนนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ช่องทางการติดตามนะคะ ทุกช่องทางเลยค่ะซัจจังสวิชยานะคะ จะมี X ที่เป็นซัจจังฮานามินะคะ ฝากช่องทางการติดตามของซัจจังไว้ด้วยนะคะ
โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอาหมดนะ